คลิปนี้ลินมาพูดถึงค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์อย่างคร่าวๆนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอนอสังหาริมทรัพย์นะคะมี 3 รายการคือ 1. ค่าธรรมเนียมการโอน 2. ภาษีเงินได้จากการถือครองหักหน้าที่จ่าย 3. ค่าอากรหรือภาษีธุรกิจเฉพาะ ค่าใช้จ่ายณสำนักงานที่ดินกรณีเป็นบุคคลธรรมดา 1. ค่าธรรมเนียมการทำนิติกรรมหรือค่าโอนคิด 2% จากราคาประเมินราชการ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหักหน้าที่จ่าย คิดตามหลักเกณฑ์ของสรรพากรค่ะ อันนี้คิดตามราคาประเมินราชการ 3. ค่าอากรสแตมป์คิด 0.5% ของราคาซื้อขาย และไม่ต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ 3. ภาษีธุรกิจเฉพาะคิด 3.3% ของราคาซื้อขาย และไม่ต่ำกว่าราคาประเมิน 3 กับ 4 นี้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ 4. ค่าจดจำนอง กรณีมีการจำนองกับสถาบันการเงิน คิด 1% ของมูลค่าที่จำนองค่ะ อากรสแตมป์หรือภาษีธุรกิจเฉพาะเลือกนะคะ จากกรณีที่ 1. มีการย้ายทะเบียนบ้านเข้าไปเกิน 1 ปี หรือถือครองเกิน 5 ปี อันนี้เลือกอยู่ที่เสียค่าอากรสแตมป์ค่ะ นอกนั้นเสียภาษีธุรกิจเฉพาะค่ะ ค่าใช้จ่ายของสำนักงานที่ดินกรณีที่เป็นนิติบุคคลนะคะ ภาษีเงินได้นิติบุคคลเสีย 1% ของราคาซื้อขายค่ะ ค่าธรรมเนียมการทำนิติกรรม 2% จากราคาประเมิน ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% ของราคาซื้อขาย กรณีมีการจดจำนองนะคะ 1% ของมูลค่าที่จดจำนองค่ะ นิติบุคคลเสียภาษีธุรกิจเฉพาะอย่างเดียวนะคะ ไม่มีการใช้อากรค่ะ เอกสารต่างๆที่ใช้ในการโอนนะคะสำหรับบุคคลธรรมดานะคะ ก็มีโฉนดฉบับจริงนะคะ บัตรประชาชนนะคะใช้ตัวจริงนะคะ พร้อมสำเนาไปด้วย ทะเบียนบ้านใช้ตัวจริงค่ะ พร้อมสำเนา หนังสือมอบอำนาจกรณีมีการมอบอำนาจ สำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ กรณีมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุล หนังสือให้ความยินยอมของคู่สมรสกรณีมีคู่สมรสและไม่ได้ไปด้วย แล้วก็มีสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาทะเบียนสมรส กรณีที่มีคู่สมรสค่ะ เอกสารสำหรับโอนของนิติบุคคลนะคะ ก็จะมีโฉนดตัวจริงนะคะ หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล หนังสือบริคณห์สนธิและวัตถุประสงค์ บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น กรณีที่เป็นบริษัทจำกัดนะคะ หรือมหาชนจำกัด แบบรับรองรายการจดทะเบียนกรณีที่เป็นห้างหุ้นส่วนหรือห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียน บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนิติบุคคลนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านและตัวอย่างลายมือชื่อของกรรมการ แล้วก็รายงานการประชุมค่ะ แจ้งวัตถุประสงค์ในการขายหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ค่ะ ตรงนี้ ถ้าหากต้องการไฟล์ข้อมูลที่ลินใช้ใน PowerPoint ตรงนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ YouTube นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปที่มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะคะ